โอเคครับการแข่งขันรอบที่สองนะฮะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ทั้งคู่เนี่ยใช้รถถังเซตเดิมเลยนะ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ยังใช้รถถังเซตเดิมกันครับ แล้วผมก็โดนยิงตายไปอีกแล้วฮะ นี่ครับ Tiger นะฮะ โอ้มาถึงก็เลาะตะขาบออกมา ทางด้านล่างทางด้านทางด้านหลังเลยฮะ เนี่ยครับมาด้านหลังเลยทีเดียวครับ หนึ่งสองสามคันมากันหมดเลยฮะ ทีม MiTH ครับมาด้านล่างด้านหลังเลยฮะ โอ้โห มากันหมดทั้งสามคันเลยนะไม่ทิ้ง tier หนึ่งนะไว้ที่บ้านครับดูเหมือนว่าเขาจะเข้าป่าครับฉากนี้นะด้านขวาจะเป็นป่าครับเหมาะแก่การซุ่มยิงนะครับส่วนด้านซ้ายครับจะเป็นเนินภูเขาครับและตรงกลางครับ เป็นเมืองครับ ก็ถ้าเกิดใครที่เอา skill พรางตัวมานะรถถังลายพรางทาสีใส่ลายพราง skill รถถังพราง ห้าหก คนมาก็เข้าป่าเลยฮะรถถังมันจะสามารถล่องหนได้ครับแล้วก็หายตัวไปในที่สุดครับ แล้วเป็นทียี่สิบเก้าครับกับทางด้านของไทเกอร์ที่มาสองคันด้านกลับขวานะปล่อยให้ทีหนึ่งอยู่ที่บ้านครับนี่นะ ทีหนึ่งครับบูม ที เอส ครับเฝ้าบ้านฮะแล้วก็ทางด้านของ ลิปเปอร์ครับกับแพนด้าไอครับมาด้านกลับขวาครับมาสองคัน เกมนี้มันจะยืดเยื้อเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่าครับเราต้องมาดูกันครับ เกมแรกเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ครับถ้าเกมนี้เสมออีกครับก็จะเป็น สองสอง และเกมที่สามใครได้ไปจะชนะในเกมนั้นครับ นี่ครับ ก็ยังไม่กล้าผีผลามครับตอนนี้ยังไม่เจอรถถังของฝั่งตรงข้ามเลยนะไม่รู้เหมือนกันว่าทางด้านของทีมเอ่อ HelloKitty เนี่ยเขาจะมาแผนไหนฮะยังไม่เห็นรถถังเลย ถ้ารถถังใครขยับก่อนนะเสียเปรียบนะเพราะว่าฉากนี้ต้นไม้มันเยอะนะโผล่มาเนี่ยเห็นโดนยิงก่อนแล้วบางทีโดนยิงมายังไม่รู้ตัวครับว่าโดนยิงจากไหนครับ เพราะฉะนั้นทั้งคู่ก็เลยยังไม่กล้าที่จะ ผลีผลามออกมาจากบ้านออกมาจากจุดแคมปิ้งหรือออกมาจาก อะไรอะไรยังไงนะยังอยู่กันอยู่เลยนะ ทียี่สิบเก้าไทเกอร์ครับด้านซ้ายฮะ โอ้แล้วมากราบขวากันถึงสองคันเลยครับตอนนี้นะ มาสองคันเลยครับ เนี่ยฮะกราบขวาครับเหมือนจะเล่นแผนค่อยๆลุกคืบขึ้นไปนะสำหรับทางด้านของทีม MiTH.Front Mission ครับ ต้องมาดูกันว่าของทางด้านทีม HelloKitty เนี่ยเขาไปดักไว้ตรงไหนนะไม่แน่ว่าอาจจะดักตรงแถวจุดนี้ก็ได้นะครับ อาจจะดักตรงจุดนี้ก็ได้นะหรือว่าอาจจะดักตรงจุดตรงนี้หรือตรงนี้หรือว่ามารอจะเข้าบ้านตรงนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องดูก่อนว่าจะเป็นอย่างไรฮะ แล้วลูกทีมหัวหน้าทีมสั่งให้ลูกทีมบอกว่าระวังพื้นที่ประมาณจุด เอส หนึ่ง กับ ดี สอง แล้วนะครับตรงกลับซ้ายตรงนี้ นี่ครับประมาณนี้นะระวังไว้ครับ อาจจะมีการสไนป์อยู่ในระยะไกลครับและก็ยังไม่กล้าเข้านะสำหรับ MiTH.Front Mission ครับยังหวาดระแวงอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะเงือบหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงฮะ ก็ยังไม่กล้าเข้าครับ นะฮะ ยังดักรออยู่ครับด้านบนก็ยังรอกันอยู่ด้านล่างก็ยังรอกันอยู่นะ แล้วอ้อมมาแล้วครับอ้อมฉากมาแล้วนะ เนี่ย โมเซซีน่าบอกว่าคู่ชิงทั้งทีเอามันมันหน่อยดูแล้วง่วงบ่องตรงนะครับนะฮะผลแล้วมีการแคมปิ้งฐานกันเกิดขึ้นแล้วครับนะแล้วก็เป็นทางด้านของทีม HelloKitty ครับที่ camping ฐานได้ก่อนครับ เพราะรถถังเขามีรถถัง ที เจ็ดสิบเอ็ด นะมันเร็วนะ และแบ็คเบลเล่ฮะโดนยิงไปหนึ่งทีครับแล้วก็ตาย ออฟสปินฮาเดสครับตอนนี้โดนลุม สองหนึ่ง ครับในขณะที่ทางด้านของคาริโอเป้ครับ camping ฐานอยู่หนึ่งนาทีฮะ อีกหนึ่งนาทีครับมาดูว่าการตัดสินใจของแพนด้าไอจะเป็นอย่างไรครับจะไปการบ้านหรือว่าจะมาบวกกับทางด้านของออฟสปินฮาเดสทียี่สิบเก้าที่เอาเป็นตัวล่ออยู่ตรงนี้แล้วก็แพนด้าไอตัดสินใจกลับไปกันฐานครับปล่อยให้ทางด้านของ นี่ฮะปล่อยให้คันนี้ครับริปเปอร์มาบวกกับออฟปินฮาเดสตัวตัวครับ ไทเกอร์เจอกับ ทางด้านของ ที สามสิบสอง ครับปล่อยกันบวกกันตัวตัวแล้วเดี๋ยวทางด้านของ ที ยี่สิบเก้า จะไปเจอกับทางด้านของ ที เจ็ดสิบเอ็ด ครับโอ้แล้วเนี่ยโดนยิงเข้ามาสองทีหน้าไหม้ครับริปเปอร์ไฟลุกไปหนึ่งทีแล้วก็ซ่อมไม่ทันนะครับแล้วนี่ฮะเห็นมาแล้วครับเป็นการวัดกันระหว่างรถถังเยอรมันกับรถถังของประเทศอเมริกาว่าใครจะเหนือกว่ากันแล้วตอนนี้อเมริกาครับได้เปรียบครับแล้วหันตูดมาอย่างนี้ไม่แน่ ไม่ดีแน่นอนครับหันตูดมาอย่างนี้ห้องห้องเครื่องอยู่ด้านหลังถังน้ำมันครับแล้วริปเปอร์โดนยิงไปเลยร้อยยี่สิบครับอีกหนึ่งทีเท่านั้นทียี่สิบเก้าปืนมันแรงครับแล้วไทเกอร์ถอยหนีแล้วแล้วค้ำไปก่อนหนึ่งทีครับโอ้จังหวะกี้ยิงว่าวไปแล้วก็นี่ฮะเป็นออสปินฮาเดสทียี่สิบเก้าครับที่เอาชนะไปได้ครับนะแล้วก็ทางด้านของ คาริโอเป้ฮะพอเพื่อนฆ่าได้ครับเขาก็ไม่แคมป์ฐานต่อเลยนะเขาหนีครับนะเขาหนีทันทีเลยนะครับ ไม่สนใจการ camping แล้วคิดว่าน่าจะมาเล่นแผนลุมฆ่าทางด้านแพนด้าไอดีกว่าครับนะเพราะว่าเวลาไป camping อยู่เนี่ยอาจจะโดนตุ๋ยได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปบวกไล่ฆ่าดีกว่าแล้วตอนนี้ สองหนึ่ง ครับมันได้เปรียบครับแพนด้าไอเจอลุมแล้ว คาริโอเป้ยิงสอยไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็โดนไปครับ แพนด้าไอถอยแล้วฮะตอนนี้ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้อยู่ตรงไหนครับเพราะว่าเพื่อนตายไปแล้วนะยังดีที่มีตัวสเกลอยู่หนึ่งคันครับ แล้วอยู่ที่บ้านของตัวเองเนี่ย แพนด้าไอต้องกลับมาแล้วถอยมาครับปล่อยให้ทางด้านของทีมคาริโอเป้ นะฮะออสปินมายึดฐานนะต้องรีบยึดฐานนะครับสำหรับ HelloKitty นะถ้าไม่รีบยึดฐานครับ เวลาหมดเสมอนะ แม้ว่ารถถังจะเหลือเยอะกว่าแต่ว่าเวลาหมดมันเสมอนะครับต้องรีบมาการฐานนะครับ ต้องรีบไปยึดฐานนะไม่ใช่ดิแล้วที่เจ็ดเอ็ดมาแล้วครับโอ้อาศัยความเร็วฮะวิ่งเข้ามาพยายามจะเข้าด้านหลังของแพนด้าไอแต่ว่าแพนด้าไอก็ถอยมาครับไม่ให้เข้าด้านหลังครับสงวนไว้นะขอข้างหลังขอสงวนไว้อูแล้วนี่ครับมาลุมยิงหลอกมาตรงนี้มีทางด้านของทีหนึ่งอยู่ครับ นี่แล้วถอยมาโอ้โดนอ้อมยิงจังหวะนี้ครับคาริโอเป้ฮะอ้อมมายิงแล้วทีหนึ่งมาช่วยครับทีหนึ่งยิงเข้านะสิบสอง สิบเอ็ดก็เอาแล้วคาริโอเป้โดนลุมครับสองต่อหนึ่งครับต้องฆ่าแพนด้าไอให้ได้แล้วป้อมปืนหมุนไม่ได้ครับตอนนี้นะ รถถังเบาก็ต้องมาลุมยิงครับแล้ว reload ลูกอยู่ครับเดี๋ยวซัดกันแน่นอนแล้วเนี่ยคาริโอเป้จะโดนทีหนึ่งยิงตายครับแล้วเหลือสิบเก้าครับแล้วคาริโอเป้ฆ่าได้เอาแล้วฮะคาริโอเป้เจอกับบูมทีเอสครับทีหนึ่งเจอทีสิบเก้าฮะเหลือสิบเก้าทีหนึ่งก็ฆ่าได้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของทีม HelloKitty นะที่ชนะไปได้ครับเกมนี้เนี่ย HelloKitty ออกนำแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์เกมนะต่อไปครับฮิเมดอฟครับฉากที่สามครับ